ทุกคนนี่วัดหน้าพระเมรุที่พม่าไม่เผาเพราะเขาซ่องสุมกำลังแล้วก็ข้ามมาเผาวังหลวงในนี้นี่ฮะพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ทุกคน แล้วก็กรุงเก่าชาวเวเลอร์ลอสก็อยู่หลังวัดนี้ถูกไหมฮะเราเดินออกมาเมื่อกี้เข้ามาทางลัดเห็นถนนไหมรถจะวิ่งแต่เราลัดไก่เข้ามาตรงนี้เลย เห็นพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ที่พม่าเผาแล้วยังเศร้าไหมทุกคน แล้วนี่คือพระที่นั่งศรีสันเพชรแต่ถ้าวัดพระศรีสันเพชรตรงมงคลบพิตรจะต้องเดินไปอีก เราโอ้ยแมงปอนะฮะทุกคนแมงปอเยอะมาก เราเดินมาอีกนิดนึงก็จะถึงพระที่นั่งบรรยงรัตนาที่พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระเดี๋ยวจะพาไปดูฮะว่าไม่ไกลจากพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ที่พระเจ้าเอกทัตนะครับเนี่ยฮะ เคยขึ้นครองราชย์ตรงนี้เลย แล้วก็เนี่ยฮะถัดไป 250 เมตร เห็นพระปรางนี้ไหมฮะนี่คือวัด อัสดาวาสถ้าเกิดไปอีกก็เป็นวัด เชิงท่าที่มีตามรอยพระอ๋อเจ้า เป็นวัดที่พระเจ้าตากสินเคยมาเรียนแล้วก็มาบวชที่นั่นนะทุกคนนี่กำลังจะเดินไปเนี่ยฮะดูร่องรอย ทุกคน ไป อันนี้เห็นศาลาแบบสมบูรณ์แบบนี้มาสร้างทีหลังมาทับของเก่าที่ถูกเผานะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปพระที่นั่งบรรยงรัตนาถจะเห็นหน้าตาสวยงามแม้จะถูกเผานะฮะยิ่งใหญ่มากทุกคนเห็นไหม นี่คือวัดพระศรีสันเพชรไงฮะที่เป็นเจดีย์เห็นไหมสามองค์ ไปเดี๋ยวมันจะเต็มอีกรีบ เห็นไหมฮะร่องรอยการถูกเผา This one เรากินได้นะ jujube tree you can eat กินได้ นี่ต้นมัน That tree. This นี่คือพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระจะมานั่งตรงนี้ฮะนี่คือพระที่นั่งบรรยงรัตนาถเห็นไหมฮะ บนเผา ยับเยิน นะครับ นี่ฮะ That's one here, the previous one, the previous one. นี่นะครับเพื่อน